แม่ครับ อ้าวว่าไงบอลกลับมาแล้วเหรอลูก ไหนดูซิโอ้สอบได้ที่หนึ่งของห้องแล้วเนี่ย อ่ะ กินน้ำก่อนนะ แม่คะ เฮ้ยเก่งมากมากเลย เก่งที่สุด ไม่ได้ชม หาดูพี่ชายแกเป็นตัวอย่างด้วยนะ ทำไมแกต้องให้ฉันคอยลำบากใจอยู่เรื่อยเลยฮะ แม่คะ iPad หนูมันพังแล้วค่ะ ซื้อใหม่ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ งั้นแกก็รออีกแค่สองสามวันนะ เดี๋ยวพี่ชายแกก็ซื้อใหม่แล้ว ทำไมอ่ะ หนูก็อยากได้ของใหม่บ้าง ทำไม ของเก่าแล้วมันทำไม มันก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละ ทำไมอ่ะ แม่ลำเอียงอ่ะ อ่าสุขสันต์วันเกิดนะลูกบอล มีความสุขมากๆนะจ๊ะ ครับครับแม่ อ่ะ ต่อไป สุขสันต์วันเกิดนะ ชม ไม่เอาอ่ะ เอ้านางเนี่ย หาง่ายแค่สามวันเอง จัดพร้อมกันมันจะเป็นไรไป ฮะ ทำไมอ่ะ หนูไม่ใช่ลูกแม่ไง ทำไมแม่ถึงลำเอียงตลอด ของใช้หนูก็ได้อย่างพี่ หนูแค่อยากได้เค้กวันเกิดเป็นของตัวเองบ้าง หนูก็ไม่เคยได้ ตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมา หนูพยายามทำนี้มาตลอด แม่ก็ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวหนูเลย ทำไมมันยากเย็นขนาดนี้วะ